โอเคครับ อันนี้เจองานยากนะครับ งานละเอียด ที่ว่ายากหรือละเอียดยังไง โอเค อันนี้เป็นง่ามหนังสติ๊กนะครับ ทำจากไม้สักความยากเนี่ยมันจะมีโค้งมีเว้าตรงนี้นะครับ ทำไมโค้งเว้าเยอะนะครับ พี่ปุ๊เอามาจาก YouTube นะ Google ทรงต่างประเทศ การเว้าเนี่ยเขาจะใส่ที่นิ้วชี้กับนิ้วโป้งกำแบบนี้นะครับ เวลายิงนี่ครับเขาจะตะแคงยิงแบบนี้นะ ความแม่นให้เล็งตรงนี้ บางรุ่นที่เป็นโลหะเขาจะมีศูนย์เล็งอยู่ตรงนี้นะครับไว้เล็งเป้า จับได้ทั้งมือขวานะครับ มือซ้ายนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ เวลาเล็งก็ประมาณนี้ ความยากอยู่ที่การขัดเว้าเพราะไม้สักเนื้อแข็งครับ ขัดกว่าจะได้นะ แต่งอีกเดี๋ยวก็ต้องมาลบมุมอีกครับ กันคมกันบาดมือฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ